Movie Shake.
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันเลยครับ Sebastian Stan นักแสดงเจ้าของบทบักกี้บาร์นส์จากภาพยนตร์เรื่องกัปตันอเมริกา โดนแปลงโฉมจนจำแทบไม่ได้ใน A Different Man ภาพยนตร์เรื่องใหม่จากค่าย เอ ทเวนตี้โฟร์ ครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยได้เผยภาพนิ่งแรกของเขาออกมาบน Instagram ส่วนตัว ในเรื่องนี้ Sebastian Stan รับบทเป็นเอ็ดเวิร์ดชายหนุ่มผู้มีปัญหาด้านระบบประสาท และต้องเข้ารับการผ่าตัดใบหน้าเพื่อจัดรูปทรงใหม่ แต่กลายเป็นว่าเขาเนี่ยกลับไปหมกมุ่นกับนักแสดงละครเวทีคนหนึ่งที่รับบทเป็นตัวเขา ในละครที่มีการดัดแปลงมาจากชีวิตจริงของเขาครับ หนังเนี่ยมีเรเนตเรนสเวย์ที่แจ้งเกิดจาก The Worst Person in the World ร่วมรับบทในหนังด้วยครับ ซึ่งใบหน้าที่เราเห็นเนี่ยเป็นโฉมหน้าก่อนที่เขาจะรับการผ่าตัดใบหน้าในช่วงต้นของเรื่อง Sebastian Stan ได้เปิดเผยบน Instagram ส่วนตัวนะครับว่าไมค์มาริโนนักแต่งหน้าเทคนิคที่แต่งโคลินฟาเรลให้กลายเป็นตะลุงเพนกวินตัวร้ายจากภาพยนตร์ The Batman เนี่ยเป็นผู้แต่งหน้าให้กับเขาในเรื่องนี้ ซึ่งหนังกำกับและเขียนบทโดยแอรอนชิมเบิร์กตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างถ่ายทำที่นิวยอร์กก็ต้องรอติดตามรอชมกันต่อไปครับเอาละครับ แล้วอย่าลืมนะครับ กลับมา Movie Shake กับวีได้ใหม่ในครั้งต่อไป ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.